ฮะ อ่า โอไฮโอยูจิซัง
เฮ้ย
เอ๊ะ
เซนเซอะอย่าอยู่ก็พูดสิครับผมตกใจนะโอ้ย
หูของยูจิเนี่ยอ่อนไหวง่ายเหรอครับ
ไม่ใช่สักหน่อย เอ๊ะเซนเซ
นี่ยูจิ ยูจิ ยูจิ คุณยูจิครับพูดความจริงนะ ถ้าบอกว่ามันดีแล้วก็ ฉันจะ ทำให้อีกนะ ยูจิซัง ครับโกโจเองครับ
โคโจเซนเซ
เสียงแบบนี้ยูจิงั้นเหรอ
ผมดูโอเคไหมฮะ
อ๋
<laughs> วันนี้ผมเป็นแมวน่ะแมว
อ
เซนเซอย่างเงียบสิครับ ผมเขินนะ
เท่าไหร่
ครับ
ฉันมีเงิน จะเอาเท่าไหร่ ยูจิครับใส่เสื้อบางแบบนี้ไม่หนาวเหรอเอาเสื้อคลุมผมหน่อยไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับ ดูสิดูสิผมใส่เสื้อไว้ข้างในน่ะมันก็อุ่นดีเหมือนกันนะครับ
โอ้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 
จะเอาอะไรเหรอ
เอ๋ย
อยากตายมากสินะ
ไม่ได้จะเอาอะไรครับไม่ครับ
หื ม
ยูจิ อย่าไปฟังเลย
<laughs>